สัปดาห์นี้ครับอาร์เซนอลจะลงเล่นทำการแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็ซึ่งต้องถือว่าเป็นสัปดาห์ที่หฤหรรษ์อีกหนึ่งสัปดาห์ครับเพราะว่าอาร์เซนอลจะต้องไปเยือนทีมหัวตารางเหมือนกันครับนั่นก็คือการไปเยือนทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเองครับอาร์เซนอลตอนนี้อยู่อันดับสองนะครับจะไปเยือนทีมอันดับสามนะครับอย่างนิวคาสเซิลในสุดสัปดาห์นี้ครับคลิปนี้มา preview ก่อนเกมกันหน่อยแล้วก็อยากจะชวนทุกคนมาเป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยครับในการแข่งขันที่ต้องบอกว่า จะบอกว่าลุ้นแชมป์ก็ไม่กล้าพูดเต็มปากแล้วอะนะฮะแต่ว่าก็เอาวะนะฮะมันเป็นเกมที่สนุกแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูความพร้อมกันหน่อยกันแล้วกันครับ สนับสนุนโดย รถยนต์ SUZUKI SWIFT GL NEXT Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับ แล้วก็คลิปนี้ครับจะเป็นการพูดคุยก่อนเกมนะครับ อาร์เซนอลไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเองครับ เป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเกมสำคัญอีกหนึ่งเกมครับ เป็นเกมที่ค่อนข้าง ออกไปทางยากสำหรับอาร์เซนอลแล้วกันนะครับ เพราะว่าเจอนิวคาสเซิลเนี่ยช่วงหลังมาเนี่ยผลงานนิวคาสเซิลเขาดีครับนะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทีมเยอะนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลมาเยือนเซนต์เจมส์พาร์คเนี่ยเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้แพ้เลยนะครับนะฮะจำกันได้นะแพ้แล้วหลุด top four เลยนะครับนะตอนนี้เนี่ยเราเรียกว่าเบียดแชมป์อยู่นะฮะก็ถ้าทำคะแนนได้สามคะแนนได้นะครับก็ไปมีโอกาสไปรอไปรอแช่งซิตี้ได้นะครับแต่ว่าถ้าทำไม่ได้ก็เรียกว่าหลุดวงโคจรไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยสำคัญมากๆสำหรับเกมนี้ครับอ่ะชวนทุกคนนะครับติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูเนื้อหานะครับ Facebook YouTube TikTok นะครับนะ follow กันเอาไว้ติดตามกันเอาไว้กดกระดงกระดิ่งเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกหน่อยในโพสต์นี้ในคลิปนี้ครับว่าคิดเห็นอย่างไรกับเกมที่นิวคาสเซิลจะเจอกับอาร์เซนอลคิดว่าเจ้าบ้านจะดีกว่าหรือจะเสมอกันหรือจะเป็นทีมเยือนอาร์เซนอลที่ได้สามคะแนนไปครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาหน่อยกันแล้วกันนะครับอ่ะมาลุยกันเลยแล้วนะครับสำหรับเกมเกมนี้ครับถือว่าเป็นเกมที่มีความหมายมากๆนะครับกับ จริงๆผมว่าให้น้ำหนักอาร์เซนอลมากกว่านิวคาสเซิลนะเพราะว่านิวคาสเซิลเนี่ยเป้าหมายก็คือ top four ซึ่งผมว่าตอนนี้โอกาสติด top four เขาสูงมากๆนะครับก็ก่อนเกมครับสถานการณ์ของทั้งสองทีมอาร์เซนอลอยู่อันดับที่สองนะครับตามหลังจ่าฝูงอยู่หนึ่งคะแนนนะครับแต่ว่าซิตี้เนี่ยจะลงเล่นเกมวันเสาร์ก่อนนะครับซึ่งถ้าซิตี้ได้สามคะแนนจะกลายเป็นตามหลังสี่คะแนนแต่ถ้าซิตี้ไม่ได้คะแนนเป็นศูนย์คะแนนหรือเป็นแค่หนึ่งคะแนนอาร์เซนอลจะแซงทันทีนะครับสำหรับเกมเกมนี้นะส่วนนิวคาสเซิลครับเล่นมาสามสิบสามเกมมีหกสิบห้าคะแนนนะครับถามว่าจะไล่จี้ขึ้นมาแซงอาร์เซนอลได้ไหมผมคิดว่าเหนื่อยครับ จะใช้คำว่าเป็นไปไม่ได้ก็ก็ก็พูดได้นะครับแล้วก็ จะหล่นไปอยู่อันดับห้าเป็นไปได้ไหมก็ตามทฤษฎียังเป็นไปได้แต่ผมก็คิดว่าไม่น่าไม่น่าไม่น่าเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าอันดับ อันดับห้าที่ตามมาอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับมีคะแนนตามทางด้านของนิวคาสเซิลถึงหกคะแนนนะครับแล้วก็มีโปรแกรมการแข่งขันนิวคาสเซิลเนี่ยมีน้อยกว่าอีกหนึ่งเกมด้วยนะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่านิวคาสเซิลน่าจะลอยลำติด top four แบบสบายๆในซีซั่นนี้นะครับอ่ะแล้วก็ความพร้อมของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับถือว่ามีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่บ้างนะครับแล้วก็มี เรื่องของ ฟอร์มการเล่นนะครับที่ดีนะครับเอาผู้เล่นบาดเจ็บก่อนนะครับทางด้านของแม็กซิแมงครับนะฮะที่มีอาการบาดเจ็บนะครับมีลองสตาฟนะครับที่มีอาการบาดเจ็บทั้งสองลองสตาฟเลยนะครับมีอาการบาดเจ็บทั้งคู่เลยนะครับอ่านี่ก็เป็นตัวหลักๆที่เขาใช้แล้วแล้วไม่สามารถใช้ได้ในเกมเกมนี้นะครับส่วนอาร์เซนอลทีมเยือนครับอย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะครับโทมิยาสึเจ็บนะครับซาลิบ้าเจ็บนะครับจริงๆซาลิบ้าเนี่ยมีข่าวว่าจะทันเกมนี้แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ทันนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นลุ้นอีกทีแล้วกันนาทีสุดท้ายอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับส่วนโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ก็เจ็บนะครับแต่ก็มีอีกคนนึงที่อยู่ๆไม่รู้มาก่อนว่ามีการบาดเจ็บครับแต่ว่าล่าสุดมาบอกว่าบาดเจ็บก็คือทางด้านกราเบรียลมาคาเยสครับ อันนี้ผมยังไม่เช็คข่าวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าเจ็บหนักแค่ไหนอย่างไรนะครับแต่ว่า ภาวนาว่าไม่หนักแล้วละกันนะฮะ สำหรับทีมเยือนอาร์เซนอลนะครับนะความพร้อมก็มีผู้เล่นบาดเจ็บประมาณนี้ของทั้งสองทีมนะครับ มาดูสถิติต่างๆนานาก่อนที่จะไปดู line up กันแล้วกันนะ ทั้งคู่นะครับถือว่ามีผลการแข่งขันที่ดีในซีซั่นนี้ครับนะทั้งนิวคาสเซิลแล้วก็อาร์เซนอลนะครับอย่างที่ตารางคะแนนมันบอกเลยนะครับแต่ว่าฟอร์มณช่วงนี้ณเวลานี้เลยนะครับห้าเกมหลังสุดของนิวคาสเซิลเจ้าบ้านครับชนะสี่แพ้หนึ่งครับถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมมากๆครับแล้วเล่นที่เซนต์เจมส์พาร์คในซีซั่นนี้พวกเขาเรียกว่าแข็งแกร่งมากเลยทีเดียวนะครับส่วนอาร์เซนอลทีมเยือนครับผลงานล่าสุดนะครับเพิ่งจะชนะเชลซีมาได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งที่เอมิเรตสเตเดียมบ้านของตัวเองนะครับแต่ว่าถ้าย้อนไปดูกว่านั้นนะครับห้าเกมหลังสุดชนะแค่หนึ่งแพ้หนึ่งแล้วก็เสมอไปถึงสามนะครับทำแต้มหลุดลอยไปเยอะเลยนะครับแล้วก็ทำให้เสียตำแหน่งจ่าฝูงในเดือนเมษายนที่ผ่านมานั่นเองครับนี่ก็ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่ไม่ค่อยดีสำหรับอาร์เซนอลในช่วงนี้ครับมาดู head to head กันหน่อยกันแล้วกันนะครับสำหรับการเจอกันห้าครั้งหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับเป็นฝั่งอาร์เซนอลที่ขี่ยับเลยครับอาร์เซนอลเนี่ยมีผลงานที่ดีกว่านิวคาสเซิลนะครับถือว่าเยอะเลยนะครับห้าเกมหลังสุดชนะสามครับแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับนิวคาสเซิลซีซั่นที่แล้วเนี่ยผัดแพ้ผัดชนะกันนะครับเล่นที่บ้านของเขาเขาชนะนะครับบ้านเล่นบ้านเราเราชนะนะครับก็ถือว่าผัดกันแต่ว่าเมื่อดูองค์รวมแล้วเนี่ยอาร์เซนอลจะดีกว่านะครับในในสถิติ head to head ที่เจอกันนะครับอ่ะมาดู line up กันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมนะครับทางด้านของนิวคาสเซิลครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านของนิกโป๊ปครับกองหลังสี่คนครับเป็นทางด้านของทิปเปียครับเคนทิปเปียยืนขวานะครับแล้วก็ซ้ายจะเป็นแดนเบิร์นครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟจะใช้ฟาเบียงแชร์จับคู่กับสเวนบอสแมนครับแล้วก็กองกลางครับอันนี้มีให้เลือกเยอะเลยนะครับจะมีกิมมาไลส์เป็นตัวนำทัพแน่นอนครับแล้วก็จะมีโจวิลล็อกมีกอร์ดอนพวกนี้นะครับเป็นตัว ทำเกมนะครับซึ่งผมเชื่อว่าอาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนบ้างในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับแล้วก็แนวรุกครับทางด้านของอีซักจะเป็นศูนย์หน้าตัวเป้ามีโจลิงตันครับยืนริมเส้นนะครับแล้วก็มีเมอร์ฟี่ครับเป็นตัวริมเส้นอีกหนึ่งคนนะครับซึ่งเมอร์ฟี่ก็ผลงานดีใช้ได้ในช่วงหลังนะครับแล้วก็จริงๆยังมีตัวสอดแทรกอย่างพวกมิเกลอาร์เมรอนอะไรพวกนี้นะครับที่พร้อมลงสนามคาร์ลัมวิลสันนะครับก็สามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนมาเป็นตัวจริงในเกมเกมนี้ได้ด้วยเช่นกันครับส่วนอาร์เซนอลครับ ล่าสุดที่ชนะเชลซีนี่มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งถึงสามตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับไม่แน่ใจว่าเกมเกมนี้จะมีการปรับเปลี่ยนอีกหรือไม่นะครับก็มาดูในระบบของเขานะครับก็จะมา สี่ สาม สาม เช่นกันครับผู้รักษาประตูเป็นอารอนแรมสเดลนะครับกองหลังสี่คนคาดว่าน่าจะใช้แบ็คขวาเป็นเบนจามินไวท์แบ็คซ้ายเป็นโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกคู่เซนเตอร์ฮาฟอันนี้น่าคิดว่าจะใช้ใครครับเพราะว่าล่าสุดมีข่าวว่ากราเบลมากาเยสมีอาการบาดเจ็บนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเป็นอาการบาดเจ็บไม่หนักมากนะครับแล้วน่าจะผ่านทดสอบความฟิตแล้วก็ลงสนามในเกมนี้ซึ่งถ้าเป็นจริงมากาเยสจะเป็นตัวจริงและจะจับคู่กับใครอีกคนหนึ่งซึ่งถ้าให้เดาน่าจะเป็นยาคุบคิฟิออร์ครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเล่นกับเชลซีก็ถือว่าคิฟิออร์ทำผลงานได้ดีใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่ได้จริงๆมากาเยสไม่ได้จริงๆก็อาจจะกลายเป็นคิฟิออร์ยืนคู่กับร็อบโฮลดิ้งซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้น แอบเป็นห่วงเหมือนกันครับส่วนกองกลางครับผมเชื่อว่าโทมัสปาเตจะกลับมาเป็นตัวจริงในเกมเกมนี้แล้วนะครับแล้วก็อาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนระหว่างจอร์จินโญ่กับทางด้านของกรานิตชาก้านะครับซึ่งถ้าให้ผมเดาผมเดาว่าเป็นชาก้าก่อนนะครับชาก้าแล้วก็มาร์ตินโอเดกาเป็น playmaker ครับส่วนแนวรุกครับน่าจะใช้ชุดเดิมเลยครับก็คือกราเบรียลเชซุสเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับขวาเป็นทางด้านของบุกโยซาก้าซ้ายจะเลือกใช้ทอสซาก่อนที่จะเป็นกราเบรียลมาติเนลลี่เหตุผลเพราะว่าเมื่อเจอกับทิปเปียครับซึ่งทิปเปียมีความไวครับ ถ้าสไตล์การเล่นของมาร์ตี้ที่กระชากลากเลื้อยเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ได้เหมาะกับการเจอกับทิปเปียเพราะทิปเปียมันมันตามทันนะครับ ถ้าเอาทอสซามาใช้เทคนิคที่แพรวๆกว่ามีลูกเล่นที่หลากหลายกว่าเนี่ยน่าจะปั่นป่วนกองหลังของนิวคาสเซิลได้ดีกว่านั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่คาดว่าจะลงสนามนะครับมาคาดเกมกันหน่อยนะครับผมคิดว่าเกมเกมนี้จะเป็นเกมที่ไม่ง่ายสำหรับอาร์เซนอลแน่นอนนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับเจอนิวคาสเซิลช่วงหลังมาเนี่ยพวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็เอ็ดดี้ฮาวเป็นกุนซือที่เก่งครับเป็นกุนซือที่ มี มีจินตนาการในการเล่นที่หลากหลายครับแล้วก็การแก้เกมของเขาก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมเชื่อว่านิวคาสเซิลจะเป็นฝ่ายครองบอลมากกว่าอาร์เซนอลเล็กๆครับ จะมีโอกาสเข้าทำมากกว่าหน่อยๆครับนะแต่ว่าทีนี้ก็ต้องมามาดูว่ากองหลังเราเนี่ยจะเหนียวพอไหมนะครับที่จะหยุดอีซักได้จะหยุดมิเกลอาร์เมรอนจะหยุดเมอร์ฟี่นะครับหรือว่า นักเตะอดีตของเรานะครับอย่างโจวิลล็อกอะไรพวกนี้นะครับถ้าหยุดได้นะครับถ้าหยุดโจลิงตันได้นะครับก็น่าจะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยมีผลงานที่ดีในเกมเกมนี้อาจจะลุ้นเบียดชนะได้เลยนะครับโอกาสเสมอมีเยอะจริงๆสำหรับผมนะโอกาสเสมอมีเยอะจริงๆแต่ถ้าให้ฟันธงลงสกอร์ผมยังเชื่อในศักยภาพของ เด็กๆชุดนี้เล่นภายใต้ความกดดันที่น้อยลงไปเยอะมากไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นในฐานะตำแหน่งจ่าฝูงแล้วไม่ได้เล่นเพื่อไล่ล่าแชมป์แล้วเล่นเล่นแบบชิลๆสบายๆไม่ได้กดดันซีซั่นที่แล้วเนี่ยเจอนิวคาสเซิลที่แพ้เนี่ยเพราะเรากดดันนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยเราลุ้น top four อยู่แล้วต้องชนะเท่านั้นด้วยนะครับมันเลยกลายเป็นความกดดันที่มหาศาลที่ถาโถมมาทำให้หลุดฟอร์มไปในเกมเกมนั้นนะครับซึ่งเกมนั้นนิวคาสเซิลขี่ยับเลยนะครับเกมนี้ผมคิดว่านิวคาสเซิลจะขี่ขี่เราแต่ไม่ยับครับขี่นิดๆนะฮะและถ้าอาร์เซนอลเฉียบคมผมเชื่อว่าจะเก็บสามคะแนนกลับมาได้ถ้าให้ฟันธงลงสกอร์ผมคิดว่า นิวคาสเซิลหนึ่งอาร์เซนอลสองครับน่าจะเบียดชนะได้ด้วยผลต่างประตูไม่เกินหนึ่งลูกนะครับนะอ่ะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นผมนะทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยมาเป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยนะครับว่าคู่นี้ผลการแข่งขันจะเป็นเช่นไรนะครับนะแล้วก็ เดี๋ยววันจันทร์มาลุ้นกันว่าผลการแข่งขันจะเป็นใจอย่างที่เราอยากให้เป็นหรือเปล่านะครับแล้วก็มาลุ้นด้วยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะทำผลงานได้ดีในสุดสัปดาห์นี้หรือไม่ครับนะก็ซิตี้เองก็ จะบอกว่าเจองานง่ายก็ง่ายจะบอกว่าเจองานยากผมส่วนตัวผมว่าไม่ง่ายก็แล้วกันนะครับนะบอลหนีตายเนี่ยผมบอกเลยนะไม่ไม่ง่ายนะครับไม่หมูนะครับใครที่บอกว่าเฮ้ยแหมซิตี้มันเก่งมันเจอมันชนะได้ทุกทีมนั่นแหละนะครับก็ชนะได้ครับแต่ก็แพ้ได้ทุกทีมด้วยเช่นกันเหมือนกันนะครับนะก็ซิตี้เนี่ยจะต้องเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดที่บ้านของตัวเองนะครับซึ่งลีดส์ก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าบอลเปลี่ยนโค้ชเนี่ยจะแสดงผลในเกมเกมนี้เลยหรือเปล่านะครับนะก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับอ่ะติดตามพวกเราครบทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับที่คุยกันเนอร์สนะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันนะครับ Gunners Talk นั่นเองนะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยคิดเห็นอย่างไรกับคลิปคลิปนี้กับเกมเกมนี้นะครับเจอกันใหม่ที่คราวหน้าหลังเกมหวังว่าผมจะมาด้วยหน้าตาชื่นบานแล้วก็สนุกสนานกับการทำคลิปหลังเกมนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับเจอกันใหม่ที่คราวหน้าสวัสดีครับ